เอาละยังไงหงแดงเล็งคว้าตัวคูดุสเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้นะ รอเกมส่งท้ายคล็อปป์เชื่อ Liverpool มีนักเตะที่พาทีมบินได้สูงอย่างแน่นอนในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่า เก้า ปีสุดมหัศจรรย์ของเจอร์เก้น คล็อปป์กับทางด้านของ Liverpool สโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะเปิดโหวตชัตดาวน์ วี เอ อาร์ ในฤดูกาลหน้านะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของหงส์แดง Liverpool เล็งคว้าตัวคูดุสเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ให้จงได้เมื่อ Liverpool เตรียมจะทุ่มเงินมากกว่า หนึ่งร้อยหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ในการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดคูดุสกองกลางตัวรุกจากด้านของเวสต์แฮมมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากด้านของ Liverpool เอฟ ซี News นะฮะโดยการเสริมทัพในครั้งนี้เกิดขึ้นท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในทีมบริหารหงส์แดงโดยไมเคิลเอ็ดเวิร์ดกลับมารับตำแหน่ง ซี อี โอ สายงานฟุตบอลและก็แต่งตั้งจูเลียนวอร์ดเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคร่วมกับทางด้านของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการฝ่ายการกีฬาคนใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกนะ เอาละยังไงเจอร์เก้น คล็อปป์นะฮะผู้จัดการทีม Liverpool มีความเชื่อมั่นก่อนที่จะอำลาทีมว่าสโมสรมีนักเตะที่ดีพร้อมช่วยทีมสู่ความสำเร็จได้ เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ทีมชั้นนำในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นมีความเชื่อมั่นได้เลยนะว่าสโมสรมีนักเตะที่ดีพร้อมจะช่วยทีมสู่ความสำเร็จแม้ว่าเขาจะไม่อยู่ทีมอีกต่อไปและจบฤดูกาลนี้ก็ตามทีอย่างไรก็ตามในเวลานี้ทางด้านของคล็อปป์เองกำลังจะแยกทางกับทางด้านของทัพหงส์แดงในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าช่วงซีซั่นนี้เขาก็ทำให้แข้งดาวรุ่งหลายคนทำผลงานได้ดีขึ้นจนถือว่าเป็นเหมือนทิ้งมรดกชั้นยอดให้กุนซือคนใหม่ในครั้งนี้ไปแล้วโดยอย่างเช่นฮาวิเอเรียสและก็จาเรลคอนซาเป็นต้นแต่นั่นยังไม่พอจะทางที่ทีมหงส์แดง Liverpool ยังมีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนที่พร้อมจะช่วยทีมโดยคล็อปป์เชื่อมั่นนะว่าทีมงานชุดใหม่เนี่ยจะพัฒนาสโมสรให้เดินหน้าตามความเป้าหมายได้อย่างแน่นอนโดยกล่าวนะว่าผมมองเห็นแต่เรื่องดีๆเท่านั้นถ้าคุณทำงานต่อไปคุณก็จะคิดถึงเรื่องที่มันไปไม่ค่อยได้สวยและหลังจากนั้นคุณก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมายทำการปรับในหลายเรื่องแต่นั่นไม่ใช่สำหรับผมในครั้งนี้หรอกนะ เอาละนะกลับมาพูดถึงเรื่องดีๆเหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้ต้องบอกว่ามันน่าสนใจมากเมื่อพูดถึงเรื่องที่ฮาวิเอเรียสก้าวเข้าสู่ทีมชุดใหญ่ได้เพราะที่จริงแล้วเขาอยู่กับทีมชุดใหญ่อยู่แล้วผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทีมชุดใหญ่มาสักพักหนึ่งได้สักสามหรือไม่ก็สี่ฤดูกาลแล้วมั้งเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมมาสักพักหนึ่งแล้วเขาเป็นนักเตะที่เก่งกาจอยู่แล้วแล้วจากนั้นเขาก็มาได้รับอาการบาดเจ็บแบบรุนแรงในครั้งนั้น แต่วันนี้เขาเล่นได้ดี กรณีของจาเรลคอนซา คอนเนอร์แบชรี เจมส์แมคคอนเนลส์ บ๊อบบี้คราส ไดเด้คาราดอน ก็ถือว่าคล้ายกันนะ เช่นเดียวกับสเตฟานบายสติกที่กลับมาแล้วหลังจากที่เจ็บไปนานจะทำผลงานได้ดี พวกเขาเองมีรากฐานที่ดีอยู่แล้ว และนี่ยังไม่รวมไปถึงนักเตะชื่อดังคนอื่นๆในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ผมเชื่อนะว่ากลุ่มทีมงานชุดใหม่จะส่งผลที่ดีต่อทีมทีมนั้นได้อยู่เสมอ มันเป็นแบบนั้น ส่วนเราเองก็ทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้ เอาเป็นว่าเราถ้าเราทำให้มันออกมาได้ดีกว่านี้ และก็เราก็จะอาจจะหาทางทำไปได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้นี่คือสถานการณ์ในปัจจุบันของเราก็แค่นั้นเพียงแค่เท่านั้นเองนะ เอาละยังไงงานนี้กำลังเดินทางสู่นัดสุดท้ายแล้วสำหรับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปป์กับบทบาทผู้จัดการทีม Liverpool ที่เขาจะได้ลงทำหน้าที่เป็นครั้งสุดท้ายในเกมพรีเมียร์ลีกที่ทัพหงส์แดง Liverpool เปิดแอนฟิลด์รับมือกันทางด้านของวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในช่วงวันอาทิตย์นี้ ซึ่งตลอด เก้า ปีที่ผ่านมายอดกุนซือชาวเยอรมันผู้นี้เข้ามาเปลี่ยน Liverpool ให้กลายเป็นทีมแนวหน้าของพรีเมียร์ลีกกันอีกครั้งและเขาก็พาทีมคว้าแชมป์ในรอบ สามสิบ ปี รวมถึงแชมป์รายการใหญ่อย่างทางด้านของ ยู ซี แอล และก็สโมสรโลกจนได้ชื่อนั้นเลยนะว่าผู้เป็นกุนซือเป็นที่รักของเหล่าเดอะคอปอย่างที่ปฏิเสธไม่ได้ และบอกได้เลยนะว่านี่คือผลงานการเดินทางสุดน่ามหัศจรรย์ใจของเจอร์เก้นคล็อปกับ เก้า ปีในรั้วแอนฟิลด์ในครั้งนี้นะ หาได้ไงสโมสรในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่ทำการประชุมเพื่อจะเข้าร่วมโหวตกับการใช้งาน วี อาร์ จะได้ไปต่อหรือไม่ในฤดูกาลหน้า ซึ่งการเข้ามาของ วี อาร์ หรือว่า Video Assistant Referee เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกฟุตบอลในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีการตัดสินใจมากมายที่เกิดขึ้นผ่านการตัดสินใจด้วยภาพช้า หรือการตัดสินที่ได้รับการแนะนำทีมงานต่างผู้ตัดสินในห้อง วี อาร์ และการตัดสินเหล่านั้นหลายครั้งมีผลต่อรูปเกม การโดนไล่ออกรวมไปถึงการนำมาซึ่งประตูในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม พรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็ วี อาร์ เองถูกวิจารณ์อย่างย่อยยับต่อเนื่องกับการตัดสินที่หลายครั้งไม่แม่นยำ หรือค้านสายตาของแฟนบอลในยุคที่มีสังคมออนไลน์ และก็คลิปวิดีโอมากมายที่พร้อมจะโพสต์ลง เพื่อจะให้ผู้คนได้เห็นถึงการทุกการตัดสิน โดยเฉพาะเมื่อมีการตัดสินที่ผิดพลาด หรือน่ากังขากับการตัดสิน นั่นหมายถึงการประชุมในแต่ละปีของสโมสรฟุตบอลพรีเมียร์ลีก รวมไปถึงในช่วงจบฤดูกาล ซึ่งก็มีการระบุจากทางสื่อว่าจะมีการโหวตโดยสโมสรร่วมพรีเมียร์ลีกว่าจะมีการใช้งานในครั้งนี้ต่อไปหรือไม่ โดยวูฟแฮมตันก็เป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้แสดงความชัดเจนว่าต้องการจะให้มีการยกเลิกการใช้งาน และมีการเรียกร้องให้มีการโหวตดังกล่าว ซึ่งก็จะมีการโหวตในช่วงวันที่ หก มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ โดยผลการโหวตจะใช้ระบบการโหวตด้วยการมีเสียง สอง ใน สาม ต้องการอย่างน้อย สิบสี่ เสียงที่เห็นด้วย จะทั้งหมด ยี่สิบ เสียงโหวตเพื่อจะเป็นสิทธิ์ขาดในการตัดสินว่าในครั้งนี้จะเป็นเอกฉันท์ได้หรือไม่ อะไรไงเรดบูลได้ประกาศแต่งตั้งเป๊ปไรเดอร์เป็นผู้กุนซือคนใหม่ของทีมไปที่เรียบร้อย โดยมือขวาของเจเก้นคล็อปรายนี้ยังหนีบวิกเตอร์มาสตอสโค้ชที่ทำหน้าที่ด้วยการในถิ่นแอนฟิลด์ไปเป็นผู้ช่วยในลีกออสเตรียด้วย ซึ่งไรเดอร์ได้ประกาศยุติบทบาทผู้ช่วยผู้จัดการทีม Liverpool ตามเจเก้นคล็อปหลังจบฤดูกาลนี้ โดยเจ้าตัวนั้นมีแผนที่จะก้าวขึ้นไปรับงานคุมทีมอย่างเต็มตัวกันอีกครั้ง หลังเคยออกไปคุม เอ็น อี ซี ไมซ์เมเชนในลีกบ้านดัชนะฮะ เอ่อ เป็นเวลาสั้นๆแล้ว แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จในครั้งนี้อย่างไรก็ตามทางด้านของเรดบูลซัลซ์บวร์กได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วว่าไรเดอร์ในวัย สิบเอ็ด ปี จะมาเป็นกุนซือคนใหม่ของพวกเขา โดยเซ็นสัญญา สาม ปีด้วยกัน และจะไปเริ่มงานหลังจบฤดูกาลนี้นั่นเองครับ อะไรยังไงเจเก้นคล็อประบุเลยว่าตอนนี้ Liverpool มีดาวรุ่งเก่งๆหลายคนที่พร้อมจะช่วยทีม แถมบอกด้วยนะว่าทีมงานชุดใหม่จะพัฒนาหงส์แดงได้อย่างแน่นอน ซึ่งเจเก้นคล็อปผู้จัดการทีม Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวนะว่าหงส์แดง Liverpool เนี่ยมีดาวรุ่งหลายคนที่มีศักยภาพอันยอดเยี่ยมในขณะนี้ โดยคล็อปเองนั้นกำลังจะแยกทางกับ Liverpool ในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ว่าในช่วงของซีซั่นนี้เขาก็ทำให้แข้งดาวรุ่งนะฮะหลายคนทำผลงานได้ดี จนถือว่าเป็นเหมือนกับทิ้งมรดกชั้นยอดให้กุนซือคนใหม่ไปในตัว อย่างเช่นฮาวิเอเลียส และก็จาเรลคอนซาเป็นต้นในขณะนี้ โดยกุนซือชาวเยอรมันเปิดเผยนะว่าผมเนี่ยมองเห็นแต่เรื่องดีๆเท่านั้น ถ้าคุณทำงานต่อไปคุณก็ต้องคิดถึงเรื่องที่มันไปได้ไม่สวย และหลังจากนั้นคุณก็ต้องทำการเปลี่ยนแปลงต่างๆมากมาย ทำการปรับในหลายเรื่องนะฮะ แต่นั่นไม่ใช่สำหรับผมนะเอาล่ะกลับมาพูดถึงเรื่องดีๆ เหมือนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่ามันน่าสนใจเป็นอย่างมากที่คุณพูดถึงเรื่องที่ฮาวิก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้ได้ เพราะที่จริงแล้วเขาอยู่กับทีมชุดใหญ่อยู่แล้ว ผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในขุมกำลังของทีมชุดใหญ่มาได้สักสามหรือไม่ก็สี่ฤดูกาลในครั้งนี้ละมั้งเขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมมาสักพักถึงแล้ว เขาเป็นนักเตะที่เก่งอยู่แล้ว แล้วจากนั้นเขาก็มาได้รับอาการบาดเจ็บแบบรุนแรง ตั้งแต่วันนี้เขาเล่นได้ดี กรณีของจาเรลคอนซา คอนเนอร์แบชรี เจมส์แมคคอนเนล บ๊อบบี้คลาส ไดเด้การาดอน ก็ถือว่าคล้ายกัน เช่นเดียวกับทางด้านของสเตฟานบายเซติก ที่กลับมาแล้วหลังจากที่เจ็บไปนาน และก็ทำผลงานได้ดี มันมีรากฐานที่ดีอยู่แล้ว และนี่ยังไม่รวมไปถึงนักเตะชื่อดังคนอื่นๆในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยครับบอกด้วยนะว่ากุนซือสตาฟชุดใหม่ของ Liverpool จะทำให้ทีมมีผลงานที่ดีขึ้น โดยกลุ่มที่กลุ่มทีมงานชุดใหม่จะส่งผลที่ดีต่อทีมทีมนั้นได้อยู่เสมอ มันเป็นแบบนั้น ส่วนเรื่องเราเองเนี่ยก็ทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้ เอาเป็นว่าถ้าเราทำให้มันออกมาได้ดีกว่านี้ และก็เราก็อาจจะหาทางทำได้ไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้นี่คือสถานการณ์ในปัจจุบันของเราในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นเองนะและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันทุกๆครับ